อ้าวหวยต่อเตี้ย สูตรที่สาม สูตรที่สามงวดที่แล้วก็เข้า เข้า สูตรที่สามเนี่ยงวดที่แล้วมันเข้า <coughs> บนล่างด้วยนะ <coughs> แต่งวดนี้มันน่าจะเข้าเฉพาะ เนี่ย สูตรที่แล้วงวดงวดที่แล้วเข้า เข้าแปดหนึ่งกับเจ็ดสอง นี่ก็สูตรเนี่ย อ่าตัวที่สองเข้า ทีนี้มางวดนี้ นี่งวดที่แล้วมันเข้าตรงนี้ แปดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ อ่า อ่าแล้วตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดู ก็ดูมัน แล้วก็มีตรงเนี้ย เก้าสามสามสี่ อ่านี่ตัวที่หนึ่งสองสามตัวที่สี่ ก็ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวสี่ตัวสี่ก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้งวดที่แล้วเจ็ดสอง งวดนี้สามสี่ เนี่ย อ่างวดที่แล้วเจ็ดสองตรงนี้ พอมางวดนี้ได้สามสี่ ส่วนตัวนี้ งวดที่แล้วแปดหนึ่ง วันนี้ได้ศูนย์เก้า นะศูนย์เก้านี่ก็เด่นนะจะบอกให้ มีศูนย์สามศูนย์เก้า เก้าสามเก้าสี่ เก้าสองเก้าสองที่ชนกันหลายชุด หลายสูตรเลย เก้าเจ็ด ตัวกัน สองเก้าสองเก้ากับเก้าเจ็ดในตัวกันสองเก้าน่าจะดัง นะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันที่สิบหกพฤษภาคม หกสี่ อ่าเบอร์โทรก็ตามนี่ อ่าศูนย์เก้าสี่หกสองหนึ่งหกเก้าหนึ่งสี่ ธนาคารไทยพาณิชย์ สี่สองหนึ่งศูนย์ห้าแปดสองแปดเจ็ดศูนย์ แต่เจ็ดศูนย์นี่ออกมาหลายงวดแล้วนะสองแปดห้าแปดเนี่ย งวดนี้สนใจงวดนี้ตัวนี้ศูนย์ห้าเนี่ย เลขบัญชีนี่ชอบออกนะ ศูนย์ห้ากับสี่สองงวดนี้ อืม นี่สูตรที่สาม สูตรที่สามมันได้มาตามนี้ตามสูตรมัน <coughs> แต่ก็ฟันธงไปที่สามสอง สามสี่สามสอง แล้วก็ศูนย์เก้า ฟันธงไปตัวนี้ อ่าที่จริงเนี่ยในในเจ็ดตัวนี่มันก็ไม่เยอะหรอกนิดเดียวเอง เจ็ดตัวเนี่ยซื้อเลย งวดที่แล้วมันมาบนล่างงวดนี้ก็ไม่แน่ <coughs> อาจจะมาบนหรือมาล่างก็ได้หรืออาจจะมาบนล่างเหมือนเดิมก็ได้ นะฮะ สูตรที่สาม สูตรนี้ก็เข้า นะจ๊ะจะบอกให้ นี่อย่าลืมนะฮะเนี่ย หวยต่อเตี้ยสูตรสาม สูตรสามตามสบาย ย้ำนี่ สามสอง สามสี่ ศูนย์เก้า อ่า เก้าสาม เก้าเจ็ด สองเก้าแล้วก็ศูนย์สามตัวรอง โอเคตามนี้แหละ ครับผม